สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรับฟังคำทำนายประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากช่อง ชาริสม่า สี่ห้าหก นะคะ ช่องที่พยากรณ์โดยหลักโหราศาสตร์ไทย เพื่อให้คุณฟังแล้วเกิดปัญญาในการแก้ปัญหา และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จและมั่งคั่งค่ะ ในที่สุดเราก็เดินทางกันมาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับทุกท่านอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะมีดาวย้ายทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกันเลยนะคะ และมีดาวศุกร์ค่ะที่จะย้ายถึง สอง ครั้งภายในเดือนนี้ ทำให้อิทธิพลจากดวงดาวเนี่ยค่ะจะส่งผลต่อทุกๆท่านนะคะ อย่างหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำนายกันแบบเจาะลึกนะคะ ในแต่ละลัคนาราศีค่ะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ หลายคนก็มีแพลนที่จะจบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เรารู้พลังงานของดวงดาวว่าจะส่งอิทธิพลกับเราอย่างไรนะคะ ล่วงหน้าก็เหมือนกับเรามีเข็มทิศนำทางนั่นแหละค่ะ ทุกท่านเห็นด้วยไหมคะว่าการเดินทางยังต้องใช้แผนที่ยังต้องมีทางลัดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้หลงทางและเสียเวลาชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะหากมีทิศทางรู้ว่าอะไรดีกับตัวเรา อะไรที่ควรระวัง อะไรที่ควรหลีกเลี่ยง ช่วงจังหวะไหนเป็นช่วงเวลาที่ดีและปังที่สุดของคุณ และช่วงไหนที่คุณเนี่ยควรระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยนะคะมีแผนที่ส่วนตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะเดินทางเข้าใกล้สู่ความสำเร็จและความปรารถนาของตนเองได้ง่ายและเร็วขึ้นค่ะและเช่นเคยนะคะ ช่องชาริสม่า สี่ห้าหก ของเราเนี่ยนะคะ ทำนายโดยหลักลัคนาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาของตนเองค่ะ ก่อนรับฟังคำทำนาย คุณสามารถไปตรวจลัคนานะคะ ด้วยตนเองง่ายๆค่ะ โดยการคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ชาได้ใส่ขั้นตอนให้คุณทำตามได้อย่างง่ายๆแล้วค่ะ และสำหรับใครที่และสำหรับใครนะคะที่ทราบลัคนาของตัวเองอยู่แล้วค่ะ เราไปฟังคำทำนายกันดีกว่าค่ะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวศุกร์นั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ หรือว่าหมายเลขหกค่ะ เป็นเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเสน่ห์และอะไรก็ตามค่ะ ที่สวยๆงามๆ ดูดีมีราคานะคะพลังงานเนี่ยก็จะเป็นความอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสนะคะ แล้วก็ทำตามความสุขทำตามอารมณ์ตัวเองค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคหรือว่าอรินะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความรักการเงินและอุปสรรคค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาพฤษภคนที่มีแฟนมีคู่เนี่ยต้องระวังเรื่องการขัดแย้งทะเลาะมีปากเสียงกันหน่อยนะ เพราะว่าพลังงานดาวเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณกับคู่เนี่ยนะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ค่ะเป็นไปได้นะคะว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่นะคะ อย่างเช่นเรื่องของมือที่สามนะคะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทุกคู่นะ อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันเป็นอย่างไรบ้างนะ แต่ละคู่มันไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนคนโสดนะคะ ใครที่เข้ามาในช่วงเนี้ยคุณต้องดูให้ดีๆนะคะว่าโสดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพลังงานของดาวเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเจ้าชู้นะคะ หรือว่ามีเจ้าของแล้วเนี่ยเข้ามานะ หรือเป็นไปได้นะคะว่าช่วงเนี้ยคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะ อาจจะมีคู่แข่งทางด้านความรักหรือว่าศัตรูหัวใจอะไรพวกนี้นะคะ การเงินก็เช่นกันค่ะ ช่วงเนี้ยคุณต้องควบคุมการใช้จ่ายให้ดีนะ เพราะว่าพลังงานของดาวศุกร์เนี่ยนะคะทำให้คุณขาดการยับยั้งชั่งใจในการใช้เงินค่ะ ก็ข้อเสียของดาวศุกร์นะคะ ก็คือการทำตามใจตัวเอง ทำตามความสุขณเวลานั้น โดยไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมาเนี่ยแหละค่ะ และช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องระวังเรื่องการกระทำมากๆเลยค่ะ คุณต้องรอบคอบและมีสตินะคะ เพราะว่าหากตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วก็นะคะ จะเกิดความเดือดร้อนเสียหายขึ้นกับตัวคุณค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ความรักนะคะเรื่องนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความยับยั้งชั่งใจอะค่ะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียหายหรือว่าเสียชื่อเสียงได้เลยนะ และสำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะมีศัตรูคู่แข่งค่ะ มาคอยกวนใจนะคะ หรือว่าคอยขัดแข้งขัดขาสกัดดาวรุ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะคะ ไม่แนะนำให้ปะทะนะคะ ควรหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่าพลังงานของดาวเนี่ยนะ ทำให้คุณช่วงนี้เสียเปรียบคู่แข่งอยู่นะคะเป็นช่วงที่ไม่ควรแลกเลยค่ะ ต่อมาเป็นดาวพุธนะคะ จะย้ายในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมค่ะ หมายเลขสี่คือดาวพุธนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพูดการสื่อสารค่ะ แล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ อะไรก็ตามที่จะต้องติดต่อผู้คนเป็นจำนวนมาก จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งคู่ครองหรือว่าปัตตนินะ ก็จะมีผลในเรื่องของความรักการสื่อสารและการเงินค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ เดินย้อนกลับมาอีกแล้วค่ะ มาสู่ตำแหน่งคู่ครองนะคะ ทำให้ช่วงนี้คนโสดค่ะ วุ่นวายกับคนรักเป็นพิเศษเลยนะคะ อาจจะได้พูดคุยกันมากกว่าปกติค่ะ หมายถึงว่าคู่ของเราเนี่ยนะคะ อยากพูดคุยกับเรามากกว่าปกตินะคะ บางคนบางคู่เนี่ยนะคะ อาจจะถึงขั้นชวนทะเลาะเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันคุยด้วยกันมากจนเกินไป ส่วนคนโสดถ้าได้เดินทางนะคะ ก็อาจจะมีคนมาชอบหรือว่าเจอคนถูกใจจากการติดต่ออะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าคุณไปเที่ยวแบบนี้นะคะ การเงินในช่วงนี้นะคะ มาจากเพศตรงข้ามหรือว่าคนรัก คนที่อายุน้อยกว่า หรือว่ามาจากเรื่องของความทันสมัยแฟชั่นออนไลน์ต่างๆค่ะ ใครที่ทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้การเงินเข้าดีเลยค่ะและบางคนนะคะ คนที่โสดเนี่ยอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่านะคะ มาชอบหรือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ไปชอบเด็กไปชอบคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อยากจะบอกว่าอายุเนี่ยนะคะ เป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ สมัยนี้แล้วค่ะ ถ้านิสัยดีนะคะ คุณเห็นว่าโอเคมันน่าจะไปด้วยกันได้นะคะ ก็ลองเปิดใจดู อันนี้หมายถึงคนที่โสดนะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือนิสัยใจคอทัศนคติและก็วุฒิภาวะค่ะ ไม่ใช่อายุนะ ต่อมาเป็นดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ หมายเลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความโดดเด่นอำนาจนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบกล้าคิดกล้าทำความมั่นใจค่ะ มาพร้อมกับความเอาแต่ใจนะคะใจร้อนแล้วก็ดื้อรั้น จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งคู่ครองหรือว่าปัตตานีอีกแล้วค่ะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความรักแล้วก็ครอบครัวนะ คนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนสามีภรรยาอยู่แล้วช่วงนี้นะคะ คนรักของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็จะมีความมั่นใจในตนเองเนี่ยสูงมากๆ จนออกแนวชอบออกคำสั่งกับคุณนะคะ แสดงความเหนือกว่าแสดงอำนาจบางอย่างกับคุณน่ะนะคะก็ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งแล้วก็ความมีอีโก้ต่อกันด้วยนะคะ คนเราคบกันไปนานๆนะคะ มันจะต้องมีเรื่องขัดแย้ง มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ ความประนีประนอมนะคะ ความเข้าใจกันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ชาจะย้ำทุกคลิปเลยว่ายอมได้นะคะ ในเรื่องที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะ แต่ก็อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่คุณต้องรักที่สุดก็คือตัวคุณนะส่วนคนโสดนะคะ โดดเด่นมาก ต้องออกงานไปเฉิดฉายแล้วค่ะ แล้วจะเจอคนมาชอบนะ เป็นคนที่โดดเด่นมากๆซะด้วยนะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ออกงานไปเจอใครบางคนที่สะดุดตาสะดุดใจเอามากๆเลยนะคะ แบบว่าตรงสเปคเลยอ่ะ คนนี้ใช่เลยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณควรแต่งตัวให้สวยให้หล่อนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้องดูดีต้องพร้อมเข้าไว้ค่ะ เพราะคุณไม่รู้เลยนะว่าช่วงเนี้ยคุณจะไปเจอใครบ้างส่วนทางครอบครัวของชาวลัคนาพฤษภนะคะ คนที่โสดค่ะ ครอบครัวทางบ้านนะคะ อยากจะให้เป็นฝั่งเป็นฝา อยากจะอุ้มหลานกันแล้วค่ะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะโดนจับคู่นะคะ หรือว่าครอบครัวเนี่ยนะคะ แนะนำใครบางคนมาให้ค่ะ ลัคนาพฤษภนะ ถ้าช่วงนี้ใครไม่อยากโสดไม่อยากเหงานะคะ ไม่หาแฟนตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปหาตอนไหนแล้วนะคะ เพราะว่าพลังงานดาวดีๆแบบนี้มาอีกทีเนี่ยนานเลยนะคะ ต่อมาเป็นดาวศุกร์ค่ะที่จะย้ายอีกครั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะ หรือว่าหมายเลขหกเราพูดกันไปแล้วนะคะ ว่าหมายความว่าอะไร ครั้งนี้จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งคู่ครองหรือว่าปัตตนิค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องระวังเรื่องความคิดและการกระทำค่ะ จะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจอย่างที่ชาพูดไปแล้วนะคะ เพราะว่าความเจ้าชู้ค่ะ ไม่ว่าจากคุณหรือจากคนที่เข้ามาหรือจากแฟนคุณเนี่ยค่ะ จะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะ เราห้ามการกระทำคนอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการห้ามการกระทำและความคิดของตัวเองนั่นเองนะคะ บางคู่นะคะ คนรักของคุณค่ะ อาจจะนำปัญหามาให้นะคะ เป็นตั้งแต่เรื่องเงินนะ หรือถ้าแรงมากหน่อยเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนหรือว่ามือที่สามก็เป็นไปได้นะ อันนี้ก็ต้องบอกนะว่าเป็นแค่บางคู่เท่านั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ มีแนวโน้มอย่างไร ถ้ารักกันดีมาตลอดนะคะ อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าระหองระแหงกันมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันค่ะ คนโสดนะต้องดูให้ดีค่ะ เพศตรงข้ามที่เข้ามา อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วเห็นไหมคะ พลังงานดาวบอกมาแบบนี้เลยนะ หากคนที่เข้ามาโสดไม่จริงนะคะ คุณตรวจสอบแล้วว่าคนนี้มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้ถอยนะคะเพราะว่าคนดีๆที่ซื่อสัตย์มีอีกมากมายค่ะ บวกกับตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้มีเสน่ห์โดดเด่นอยู่แล้วค่ะ จะมีคนดีๆมาให้คุณเลือกอีกเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ ชาวลัคนาพฤษภตรงเนี้ยต้องดูดีๆนะและต่อมานะคะ เป็นดาวอังคารจะย้ายติดๆกันเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารหรือว่าหมายเลขสามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความขยันพลังงานสูง มีความอดทนสายลุยนะคะ บุกบ่าฝ่าฟัน แล้วก็ตามมาด้วยความอารมณ์ร้อนประมาทตัดสินใจเร็ว แล้วก็ไม่รอบคอบค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งโรคภัยหรือว่ามรณะนะก็จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพอารมณ์แล้วก็ความรักค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องให้สุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ควรประมาทเด็ดขาดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันกล้ามเนื้อ การปวดเมื่อยต่างๆ เส้นเอ็นนะคะ เวลาเดินทางก็ต้องมีสติมากกว่าปกตินะคะ อย่าประมาท จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การเดินทางเนี่ยเราต้องมีสติแล้วก็ไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงนี้ต้องมากกว่าเป็นพิเศษเลยนะคะ คูณสองคูณสามเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ มากน้อยเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วล่ะค่ะ ว่ามีสติและความรอบคอบในการเดินทางมากน้อยแค่ไหนนะ คนที่มีแฟนมีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าห่างเหินกันเหลือเกิน ไม่ค่อยได้คุยกันนะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ คู่รักคนรักของคุณเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ที่ได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เลยทำให้ต้องห่างกัน และบางคู่นะคะ มีเกณฑ์เลิกราหย่าร้างกันไปเลยก็ได้นะคะ แต่ต้องย้ำนะคะว่าเป็นเฉพาะบางคู่เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะ เพราะนี่คือพลังงานโดยรวม ส่วนคนโสดค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวร้ายจากเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะเป็นการเจ็บป่วยบางอย่างหรือว่าพลัดพรากจากลานะคะ ก็เป็นไปได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็อยากจะให้เข้าใจว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายส่งท้ายปีก็คือพระเกตนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เลยค่ะ พระเกตนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเดินทางไกลนะคะ บาปบุญคุณโทษค่ะภาษาต่างประเทศออนไลน์โซเชียลนะคะ แล้วก็เทคโนโลยี จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งความเสียหายหรือว่าวินาศนะ ก็จะส่งผลในเรื่องของบาปบุญกรรมส่งผลเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ หากคุณไม่ได้อยู่ในศีลเนี่ย จะทำให้ดวงตกนะเนี่ยชาเตือนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าการกระทำของคุณช่วงนี้สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องการยับยั้งชั่งใจการอยู่ในศีลนะ เป็นช่วงที่บาปบุญนะส่งผลเร็วและแรงนะคะฟังให้ดีๆนะคะ ชาวลัคนาพฤษภ ช่วงนี้ขอให้คุณคิดดีทำดีไม่เบียดเบียนใครนะคะ อยู่ในศีลธรรมนะคะ ถือศีลให้ครบจะยิ่งดีมากๆเลย หากเป็นไปได้นะ ช่วงนี้คุณควรหาเวลาไปปฏิบัติธรรมหรือว่าทำบุญเยอะๆค่ะ จะดีมากๆ จะช่วยได้นะ เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องการกระทำมากๆ โดยเฉพาะเรื่องความรักค่ะ เพราะพลังงานดาวในช่วงนี้นะส่งผลส่งอิทธิพลเนี่ยทำให้คุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับรักสามเศร้าทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ขอให้คุณมีสติและมีความยับยั้งชั่งใจ เกรงกลัวต่อบาปนะคะ เวรกรรมเนี่ยมันมองไม่เห็นหรอกนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่ามีจริงค่ะ และทุกการกระทำนะคะ มีผลที่ตามมาเสมอขอให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยอย่าลืมข้อนี้นะคะ สรุปเลยนะคะ คนโสดช่วงนี้โดดเด่นมากเลยค่ะ ใครอยากหาแฟนนะช่วงนี้เหมาะที่สุดเลย แต่ต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะดึงดูดคนมีเจ้าของแล้วเข้ามาเหมือนกันนะ และบางคนอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยนะคะ มาชอบมาปิงก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ส่วนคนไม่โสดนะคะ รักกันดี แต่บางคู่เนี่ยมีเกณฑ์ขัดแย้ง มีเรื่องของมือที่สามเข้ามานะคะและช่วงนี้นะ หากคุณขาดสติไม่มีความยับยั้งชั่งใจ จะทำให้เดือดร้อนเสียหายได้จากการกระทำของตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นรอบคอบให้มากๆเลยนะคะ คิดถึงผลที่จะตามมาก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บาปบุญส่งผลเร็วแบบทันตา ทำดีก็ได้ดี ทำบาปก็ได้ตามที่ทำนั่นแหละค่ะ ศีลนะคะคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลที่สุดสำหรับมนุษย์เราแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีศีลเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนของชีวิตนะคะ ก็จะไม่ตกต่ำค่ะ และเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ประมาทไม่ได้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงการเดินทางด้วยนะคะ ต้องคิดเอาไว้ค่ะว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นคำทำนายส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านเนี่ยนะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังงานที่ดีๆค่ะ อะไรที่ผิดพลาดไปในปีนี้นะคะ ก็ขอให้เรียนรู้นำมาเป็นบทเรียนเพื่อก้าวเดินต่อไป อย่างมีสติและความรู้ในปีต่อไป ละทิ้งพลังงานลบๆเอาไว้ข้างหลังให้หมดเลยนะคะ ส่วนอะไรที่ดีๆ เราก็เก็บมาเป็นพลังใจให้เดินต่อไปอย่างมีสติและทรงพลังค่ะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยจิตใจที่แจ่มใสกันนะคะ และชาก็จะยังทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เช่นเคยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ